สวัสดีครับ มาต่อกันที่คลิปการลบข้อมูลกันบ้างนะครับ ในส่วนของการลบข้อมูลนะครับ ก็จะใช้วิธีการอ้างอิง ID ที่ต้องการลบนะครับ เมื่อคลิกที่ปุ่ม delete ก็ส่งข้อมูลไปยังฟังก์ชัน delete นะครับ จะคล้ายๆกับส่งมาหน้า edit ในส่วนของ list on click confirm delete แล้วก็ค่า id นะครับ ในส่วนนี้ที่เขียนฟังก์ชันรอไว้แล้ว เดี๋ยวเราลองเช็คดูนะครับว่าเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ พอคลิกแล้วไม่ไป Boot box confirm boot box ตรงนี้ น่าจะไม่ได้เรียกเข้ามาใน header จะลองดูก่อนนะครับว่าเราได้ดาวน์โหลดมาหรือยังนะครับ Asset แล้วก็ Bootstrap ถ้าโอเค <coughs> อยู่ใน Asset นะครับ Bootstrap Extra แล้วก็ Bootbox เราก็จัดการลิงก์สคริปต์เข้ามานะครับ Asset แล้วก็ bootstrap ขีด extra slash bootbox slash bootbox ก็จะมีการ confirm นะครับ ว่าต้องการลบจริงๆหรือเปล่านะครับ กด cancel ก็ออกไปนะครับ confirm อีกครั้งเมื่อกดโอเค เราก็จะส่งข้อมูลนะครับผ่าน Ajax นะครับ post ไปที่ตรงนี้ start slash delete นะครับ ก็มีการต่อค่าด้วย id <coughs> refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด delete ยืนยัน ตอนนี้ส่งไปแล้วนะครับ start แล้วก็ delete แต่ว่า รู้สึกจะไม่พบหน้าที่ต้องการนะครับ ก็มาดูในฟังก์ชันใน controller start นะครับ edit delete ฟังก์ชัน delete this project ตรงนี้เราใช้เป็น this model นะครับ เราได้ ประกาศ การใช้งาน model project ไว้ในส่วน constructor นะครับ this model id เท่ากับ ค่าที่ส่งมานะครับ จากนั้น this model จาก save ก็จะเป็น delete ลองเปิดดูฟังก์ชันในโมเดลนะครับ delete แล้วก็ delete ด้วย id ที่เซตไว้นะครับ return to การ delete ไม่ต้องส่งตัวแปร โอเค confirm <coughs> ตอนนี้ ลบข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เป็น true ด้วย แต่ว่าตัว notify ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ตัว notify ก็จะมีการ เรียกสคริปต์อีกตัวนะครับ จะเป็นในส่วนของ Bootstrap plugin นะครับ เนี่ย p notify เราก็ทำการ แทรกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ P notify ที่จริงแล้วเราสามารถใช้ pop up ของ Bootstrap เลยก็ได้นะครับ <coughs> ลอง refresh ดูนะครับ ข้อมูล A A โดนลบไปเรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อยครับ แต่หลังจากลบเสร็จแล้วไม่มีการแจ้งเตือนครับ เรามาเช็คอีกทีหนึ่ง โอเค ถ้าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ refresh Is เท่ากับ ตรงนี้เป็นโค้ดเก่านะครับ result เท่ากับ true ถ้า result เท่ากับ true ก็ให้ทำการแจ้งเตือนแล้วก็ reload โอเค refresh อีกครั้งหนึ่ง การส่งค่า post ไม่แน่ใจว่าคืนค่ามาเป็น object เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องแปลงอีกครั้งหนึ่ง delete เรียบร้อยนะครับ มีการ refresh รู้สึกว่าจะทำงานเร็วเกินไป ลองปิดการทำงานส่วนนี้ดู เหลืออยู่ 3 รายการ ลบรายการที่ 6 เท่ากับ true รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คิดว่าส่วนของ p-notify น่าจะต้องมีการเรียกใช้งานในรูปแบบที่ถูกต้องก่อนนะครับ ตรงนี้ น่าจะมีการใส่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ อ๋อ CSS นะครับ มีการแจ้งเตือนอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ CSS ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็คงต้องไปปรับแต่งกันอีกทีนะครับสำหรับส่วนของการลบก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ